สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนู ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่นะคะ น้ำใส ก็จะมีค่ะ หัวใจ ไส้อ่อน ลิ้น นะคะ แล้วก็ หมูนิดนึง เลือด ผักแหนมนะคะ ก็มีต้นหอมพริกแล้วก็กระเทียมเจียวแล้วก็เส้นใหญ่นะคะ เรามาทำกันเลย ก็ไม่มีอะไรยากนะคะ ก็เราก็เอาเนี่ยมีหัวใจมีมีลิ้นมี ไอ้ไส้อ่อนนี่เราก็ไปลวกเป็นน้ำซุปไปเลยนะคะ แล้วก็มีหมูสับปั้นเป็นก้อน ลงเลยค่ะ ถั่วงอก ผักกาดแก้วนะคะ เบื่อเหลือเกิน แมลงวัน ชอบกินเลยอ่ะ กรุบกรุบกรอบกรอบดี ถ้ามีพวกไส้แล้วชอบมาจริงๆเลย ไป พริก เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ เนี่ย ก็อร่อยได้ นี่นะคะก๋วยจั๊บ น้ำใส ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เนี่ยทำง่ายมากเลย จริงแล้วไม่ตั้งใจทำนะ พอดีในตู้เย็นมีของเหลือๆก็เอามาทำ อร่อยค่ะ กินกัน